สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านวีระการจักรเราจะมาแนะนำเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมนะคะ เป็นแบรนด์ของ weeiron นะคะ เป็นแบรนด์ของทางร้านวีระการจักรเราเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เฮียวีระแนะนำสินค้าให้นะคะว่าใช้งานแบบไหนนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของเตารีด weeiron นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เปิด power ครับอันดับแรกครับ อันดับที่2ให้เปิด iron ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ auto นะครับ อันนี้แบบ auto แล้วก็สามารถรีดได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างเช่นเวลาน้ำในหม้อมาหมดครับ มันจะปั๊มมันจะดูดเข้าไปครับ แค่เอาสายยางนี้ครับจมเข้าไปในน้ำนะครับ จมเข้าไปในกระถางน้ำอันนี้สามารถใช้น้ำกินก็ได้ครับ น้ำประปาก็ได้ครับ จะไม่มีผลกระทบ กับตัวหม้อต้มนะครับ ครับ อย่างแรกครับ ต่อมาแล้วก็รอครับ อันนี้ผมเปิดไว้ก่อนหน้านี้ละ ส่วนมากนะครับถ้าเกิดว่าไม้ตัวนี้ครับขึ้นมาที่2บาร์หรือว่า1บาร์ขึ้นนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ เข็มตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณแค่3บาร์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่3บาร์เนาะ วิธีการใช้งานก็แค่ เปิดสวิตช์2ตัวนี้ครับ แล้วก็ กดได้เลยครับ กดตัวเตารีดตัวนี้จะมีผ้าแต่ละชนิดบอกนะครับ ตัว สวิตช์เตารีดเราจะมีผ้าแต่ละผ้าว่าตัวนี้เหมาะกับผ้าอะไรบ้างครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่สูงสุดนะครับ แล้วก็กดไอ้น้ำเลยครับ ครับไอ้น้ำนะครับ แรงครับ สำหรับร้านซักรีดครับหรือว่าโรงแรมครับเหมาะที่สุดคือที่ใช้ตัวนี้ครับ ครับ ครับวิธีการใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับ ครับ
สินค้าตัวนี้รับประกันยังไงคะ
สินค้าตัวนี้รับประกันสินค้า1ปีนะครับภายใน1ปีถ้ามีปัญหาเราเคลมอะไหล่ให้ฟรีนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้ซ่อมฟรีดูแลให้หลังการขายให้คำปรึกษาครับทุกเรื่องเลยครับ ตัวนี้ใช้ดีที่สุดแล้วครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้สามารถเข้ามาทดลองสินค้าดูที่ร้านเราได้นะครับ